ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ ก้าวหน้าไกลกว่าที่คิด อาชีพบางอาชีพค่อยๆหายไป ท่านใดที่ไม่มีการพัฒนา ไม่พัฒนาศักยภาพของตัวเอง หรือย่ำอยู่กับที่ จะกลายเป็นคนที่ถูกทิ้ง ปัจจุบันนี้ วิสัยทัศน์โลกทัศน์ ผู้บริหาร ต้องคิดใคร่ครวญ วางผังชีวิตให้ไกลๆ 5 ปีต่อไปนี้ต้องทำอะไร จะทำอะไรบ้าง จะมีผลอย่างไร เทคโนโลยีจึงมีความจำเป็นสำหรับคนในปัจจุบัน เช่นกับบริษัท โกซอฟประเทศไทยจำกัด โดยการนำของคุณชนินทิวรรณลักษณ์ คิดไกล โลกทัศน์กว้างมากเลย โกซอฟประเทศไทยเป็นบริษัท ที่ทำเกี่ยวเรื่องซอฟต์แวร์ ฐานข้อมูลบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นสั่งของให้กับ บริษัท CP 7-Eleven จะสั่งของอะไรก็ต้องโกซอฟเป็นคนจัดสรรมีพนักงาน จำนวนมากมาย สามารถเป็นฐานข้อมูลสั่งงานต่างๆสั่งของต่างๆใครจะสั่งอะไรก็ตามแต่ต้องผ่านอย่างบริษัทโกซอฟ และผ่านไปยัง เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้าน ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย หากว่าชีวิตเรา ย่ำอยู่กับที่ ทุกอย่างในโลกนี้ไปเกินกว่าที่จะคิด ขอเราได้มีโอกาสพัฒนา เป็นคนที่ ว่องไว เป็นคนที่เปิดใจกว้างรับรู้รับทราบและบริหารจัดการตัวเองให้มีศักยภาพ คนคนหนึ่งหนึ่งสมองสองมือ เป็นคนที่มีศักยภาพทำได้เกือบทุกอย่าง พัฒนาตัวเอง แล้วก็อยู่กับโลกนี้ อย่างว่องไวมีประสิทธิภาพ ในวันนี้บริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด โดยการนำของคุณชนินทิวรรณลักษณ์เป็นเจ้าภาพ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสับ ถวายกับพระเถรานุเถระ ถวายกับพระภิกษุสามเณร นอกจากนี้กับโรงพยาบาลเทียนฟ้า ผู้ป่วยใน เป็นประจำ ทั้งนี้ทั้งนั้น อยากให้บุคคลที่เป็นเจ้าภาพ ได้รับผล อานิสงส์อย่างเต็มที่ ถวายกับเนื้อนาบุญมีเจ้าประคุณสมเด็จพระ พุทธาจารย์ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ซึ่ง เป็นผู้ดำริ โครงการ อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด ในปัจจุบันนี้โครงการเกือบปีแล้ว เป็นการสืบต่อ เรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำ หิวก็มาณที่นี้ กระหายก็มาณที่นี้ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของวัดไตรมิตรวิทยาราม ขออนุโมทนาสาธุการกับบริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด โดยการนำของคุณชนินทร์ ทิวรรณลักษณ์ ผู้มีวิสัยทัศน์มีโลกทัศน์ และสามารถที่ดำเนินธุรกิจ ในโลกปัจจุบันนี้ มาตรฐาน เที่ยงตรง มั่นคงและปลอดภัย เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ